ลูกย่าไปถามหาอยู่ อ่า
ฝุ่นน้องก็ได้
น้องแมว น้องแมวได้เอง
อ่าโด่งดังเลย
อืมให้อีหลาเป็นคนหูผู้ดีเด้อลูกเด้อ
มีชื่อมีเสียง
เป็นคนน่ารักน่าเอ็นดูโอ้ย
น้องมิลินอยู่นี่ลูก
อ่า
เป็นคนน่ารักน่าเอ็นดู มีแฟนเพลงแฟนคลับหลายๆมีแม่ๆหลายๆ
ฮักคือเก่านั่นล่ะบ่มาหายาจักเที่ยเนาะ
น้อง น้องน้องอาจจะมาดึกหน่อย เพราะว่าน้องไปยังเกาะ
มึงแนมทางอยู่มื้อนี่
เพราะว่าน้องไปอะไรนะ
น้องไปในเมียงไปซื้อของขวัญให้ย่า
นะ
โอ้ยน้องไปในเมียง
มีกระเช้า
น้องไปในเมียงไม่มาชวนง่าเลย
ย่าถามหาอยู่ ว่าอีหลาไปไสว่าสิย่าไปเอาผ้า
แม่แม่อย่าเพิ่งดราม่านะคะยีหลามาตลอด
เอ อ
เออ
มา
มาซะ
บอกแม่ๆหน่อย
ช้าแต่มานะคะ
อีหลามาซะอีหลาก็มา
ลูก
อีหลามาสานิดนึงตะบานกับมาคือเก่า
คือเก่าหั่นล่ะ ย่าบ่ได้เป็นหยังดอกอีหลามาคู่มื้อหั่นล่ะ
มาช้าแต่มาใช่ไหม
มาช้าแต่มานะคะ
อืม เต็มร้อยเหมือนเดิม
ย่าก็ฮักคู่มื้อล่ะ
เวลาอาจจะบ่ตรงกันเนาะแต่ละคนก็ได้
จ้า
เพิ่นก็ถามหาอีหลา
แต่ว่าก็มา
บ่ได้ฮักแต่วันแม่ล่ะฮักคู่มื้อนะอีหลา
ไอ้อีหลามานั่งนี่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 
เอาถ่ายดูไหม
ถ่ายรูปบัดเนี่ย
อ่าใครลูกมามาอีหลามานั่งมาน้อง
เอา พี่ไอเอาโทรศัพท์พี่ไอถ่ายบ่มาอาถ่ายให้
เออ
เอาบ่
สวย
เอาฟิลเตอร์เลย
อ้วน
เอาอันโทรศัพท์ยามันคือบ่มีไฟ
สวยนะสวยนะ
ฟิลเตอร์วะ
สวยน้องนะ
มันแล้วอันไหนอ่ะ
original เลย
อันนั้นใครนั่นนะ
ไม่สวย
อ๋อ
หนึ่งสองสาม
อืม
เดี๋ยวเด้ออย่าพึ่งเด้อนิ่งไว้สักก่อน
ยุ้ยมาเมื่อไหร่ลูก
หนึ่งมิลลี่มังกังลูกหนึ่งสองสาม
มา
เอาเอาห้องแม่แตงเอาห้องญาแตงก่อนนะ
มันหายไปไหนหรือเปล่า
มิลลี่หันหน้ามา หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
ไปลูกย่าไปถามหาอยู่ อ่า
ฝุ่นน้องก็ได้
น้องแมว น้องแมวได้เอง
อ่าโด่งดังเลย
อืมให้อีหลาเป็นคนหูผู้ดีเด้อลูกเด้อ
มีชื่อมีเสียง
เป็นคนน่ารักน่าเอ็นดูโอ้ย
น้องมิลินอยู่นี่ลูก
อ่า
เป็นคนน่ารักน่าเอ็นดู มีแฟนเพลงแฟนคลับหลายๆมีแม่ๆหลายๆ
ฮักคือเก่านั่นล่ะบ่มาหายาจักเที่ยเนาะ
น้อง น้องน้องอาจจะมาดึกหน่อย เพราะว่าน้องไปยังเกาะ
มึงแนมทางอยู่มื้อนี่
เพราะว่าน้องไปอะไรนะ
น้องไปในเมียงไปซื้อของขวัญให้ย่า
นะ
โอ้ยน้องไปในเมียง
มีกระเช้า
น้องไปในเมียงไม่มาชวนง่าเลย
ย่าถามหาอยู่ ว่าอีหลาไปไสว่าสิย่าไปเอาผ้า
แม่แม่อย่าเพิ่งดราม่านะคะยีหลามาตลอด
เอ อ
เออ
มา
มาซะ
บอกแม่ๆหน่อย
ช้าแต่มานะคะ
อีหลามาซะอีหลาก็มา
ลูก
อีหลามาสานิดนึงตะบานกับมาคือเก่า
คือเก่าหั่นล่ะ ย่าบ่ได้เป็นหยังดอกอีหลามาคู่มื้อหั่นล่ะ
มาช้าแต่มาใช่ไหม
มาช้าแต่มานะคะ
ยาก็ฮักคู่มือล่ะ
เต็มร้อยเหมือนเดิม
เวลาอาจจะบ่ตรงกันเนาะแต่ละคนก็ได้
จ้า
เพิ่นก็ถามหาอีหล่า
แต่ว่าก็มา
ไม่ได้ฮักแต่วันแม่ละฮักคู่มือนะจ้ะ
ไอ้ลามานั่งนี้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 
หาถ่ายรูปไหม
ถ่ายรูปบัดนี้
อ่าใครลูกมามาอีลามานั่งมาน้อง
เอา พี่ไอเอาโทรศัพท์พี่ไอถ่ายบ่มาอาถ่ายให้ เอาบ่
สวย
เอาฟิลเตอร์เลย
วัน
เอาอันโทรศัพท์ยามันคือบ่มีไฟ
สวยนะสวยนะ
ฟิลเตอร์วะ
สวยหน่อยนะ
เพิ่งแล้วอันไหนอ่ะ
original เลย
อันนั้นใช่นั่นนะ
อันนี้สวย
อ๋อ
หนึ่งสองสาม เดี๋ยวเด้ออย่าพึ่งเด้อนิ่งไว้สักก่อน
ยุ้ยมาเมื่อไหร่ลูก
หนึ่งมิลลี่มังกรลูกหนึ่งสองสาม
เหรอ
เอาเอาห้องแม่แตงเอาห้องญาแตงก่อนนะ
มันหายไปไหนหรือเปล่า
มิลลี่หันหน้ามา หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม